สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวน้ำยานะครับ I Need Pro นะครับสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับ ตัวนี้เป็นล็อตไหนแล้ววะล็อตไม่รู้อะล็อต2หรือเปล่าผมจำไม่ได้ แต่ก่อนแต่ล็อตแรกเป็นขวด 60 ml นะครับ นะนี่ผมกดมา2ขวดเลยนะครับ เพราะว่า มันจะเปิดทีน่าพี่จอยบอกว่าน่าจะเป็นธันวาครับ ผมก็เลยติดไว้หน่อยก็แล้วกันอะไรเงี้ยเผื่ออยากดูดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูนะครับโลโก้เขาออกแบบมาดีนะ ของ I Need นะครับ I Need นะครับ นี่6เด้อนี่6ครับ PGVG 70 30นะครับ นี่100 ml นะครับ Made in Thailand นะครับ นะ พรีเมียมนะครับ โอเคนะครับ โอ้ ใช้ขวด Chubby นะครับนะไม่ใช่ธรรมดานะ Chubby Gorilla นะ ไม่ใช่ขี้ๆนะ Chubby นะครับนะนี่ผมเพิ่งได้มาเลยผมยังไม่ได้แกะเลยนะ ผมกด นี่ได้สำลีมาด้วย1ห่อผมกดมาจากกลุ่ม APC เนี่ยครับ Cosmetic V2 นะครับกลุ่มของพี่ออสนะครับกลุ่มของรุ่นพี่ผมเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อสำลีหน่อยแล้วกันเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยใช้ของเขาเลยนะ เดี๋ยวให้ดู มันก็ ผมว่ามันก็เป็นใยดีนะ เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยลองกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราค่อยลองกันดีกว่านะ ผมกดมานะครับ นี่ขวดละ440 บาทนะครับถูกมากนะครับนี่ได้มา3อย่างนี้นะครับ880 บาทนะครับส่งฟรีนะครับกลุ่มของพี่ผมเองนะครับกลุ่ม ABC Cosmetic นะครับ มา วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันเดี๋ยวเอาสำลีวางไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาถ่านก่อนแป๊บหนึ่ง มาแล้ว นี้อยู่คนเดียวนะครับแต่เดี๋ยว มา เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ อ๋อเฮียนี่มีคนแกะไปแล้ว นะครับน่าจะเป็นพี่ผมมาแกะไม่เป็นไรเอาอันแกะที่อันแกะไปแล้วก็ได้นะ ครับ ดมก่อนเดี๋ยวผมจะดูดิว่ามันจะเหมือนตัวแรกไหม แตะชิมก่อน ก็เหมือนนะดูสี นะครับ เหมือนนะเหมือนตัวแรกนะ เดี๋ยวเรามาลองสูบกันดูดีกว่านะครับจะได้รู้เลย ว่าเหมือนไม่เหมือนวันนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับ อันนี้ลวดนานแล้วนะ ลวดตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่า มันใช้ได้ไงผมดูแลดีไง นะครับผมดูแลดีอยู่ นะ โอ้ยอันนี้ถ่านเก่านะเนี่ย ที่มันกลิ่นนมเป็นเหมือนสตอแบบว่าสตรอเบอรี่ชีสเค้กแบบว่ากลิ่นแบบว่าชีสเค้กหอมมากเลยครับเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กที่แบบว่า ตัวชีสเค้กหอมที่สุดแล้วที่ผมเคยแบบว่าสูบมานะผมพูดตรงๆนะผมไม่ได้อวยนะครับไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะเพราะว่า มันคือแนวทางของเราคือเราไม่ได้มาอวยน้ำยานะครับเรามารีวิวนะครับ หัวใจหลักของการรีวิวคืออย่าโกหกนะครับ ห้ามโกหกนะครับหัวใจหลักของการรีวิวนะครับ ถ้างั้นคนที่เขาซื้อแบบว่าไปซื้อตามเราเขาจะเอ้า ไหนมึงบอกว่า แบบนั้นแบบนี้วะพี่แบงค์ไอ้แบงค์อะไรเงี้ยนะครับ นะผมรีวิวว่าเรียวๆสดๆนะครับเพราะว่า ผมอยู่ข้างนอกแล้วเนี้ยเสียงอาจจะดังหน่อย เพราะว่าอะไรก็ มันเป็นแนวของผมนะผมเป็นแบบนี้แหละนะครับก็รู้ๆกันอยู่นะครับ เรามีอุดมการณ์ที่หนักแน่นนะครับเพราะว่าเราไม่อวยไม่รับน้ำยาฟรีมารีวิวอะไรอย่างเงี้ย นะครับ มา เปลี่ยนถ่าน นะครับหมดไม่ได้ขัดเลยนะครับหมดไม่ได้ขัดเลย ไม่เป็นไร อ่ะ ก่อนนี้ยังไม่ได้ชาร์จนี่หว่า ผมก็รั่วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาครับถ่านที่ผมใช้ก็เป็นถ่านโฮมนะเนี่ยถ่านโฮมดูข้างใน บอกว่ามีน้องๆแบบว่าบอกให้ผมรีวิวถ่านให้หน่อยเดี๋ยวผมก็รีวิวให้อยู่นะครับถ่านโฮมนะผมใช้แต่โฮมนะครับ เร็วแรงทะลุนรกแน่นอนหยอดหน่อย เอาวอร์มเครื่องหน่อย เอาละ มา อะตอม BTD นะครับแคปใสเหมือนเดิมนะครับ เอาฟัง โอ้ แป๊บนึงผมจูนคอก่อน ผมขออนุญาตจูนคอก่อนเพราะว่าผมไม่ได้สูบ มาหลายวัน เพราะว่าน้ำยาผมหมดคลังนะครับ เดี๋ยว แต่แน่นนะ แต่กลิ่นนะเหมือนเดิมเลยผมกล้าพูดเลยเหมือนเดิมล็อตแรกเลยล็อตแรกที่ผมกดมา2ขวดเหมือนกันเช่นกัน <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตก่อนขออนุญาตเพื่อนก่อนวอร์มคอก่อนผมจูนก่อนแป๊บนึง เอาฟังต่อพวกเรา ให้ดูหมอดก่อนหมอดไม่ได้ขัดเลยนะผมไม่ได้ขัดเลยผมกะจะให้มันเป็นขี้ตะหลิมไปเลยอ่ะ ดูดิ ไม่ได้ขัดเลย เอาฟัง <coughs> แทงคอมาก แทงคอมากแทงคอแบบว่า ใครที่แบบว่าคอไม่แข็ง ผมแนะนำนะค่ายนี้นะให้ดูดนิก3ไปก่อนนะ ให้เอานิก3ไปก่อนนะไปเล่นนิก6มันไม่ไหวนะ ขนาดเนี้ยผมยังไม่ไหวเลยขนาดผมชินๆนะแต่ว่าคือผมไม่ได้ดูดไงวันนี้ผมไม่ได้ดูดบุหรี่ไฟฟ้าเลยไง มันก็เลยยังไม่จูนนะครับ โอ้นิกแน่นเว้ย เหมือนเดิมเลยนะ มาแล้ว หอมนะครับ <coughs> หวาน หอมหวาน เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ชีสเค้กของจริงเลยมีชีสเค้กมาตรงปลายๆนะครับ เอ้ย เหมือนเดิมเลยนะเหมือนเดิมเลย ผมจะบอกว่ายังเป็นสตอชีสเบอร์หนึ่งในใจผมเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนใจนะครับ ตั้งแต่มาเจอเธอก็ไม่เคยเปลี่ยนใจอีกเลยนะครับ แต่ผมชอบว่ะรอบนี้เขาใช้นี่นะชับบี้นะ เออชับบี้นะ ชับบี้กอริลล่านะทำเล่นไป เอ้ยอร่อยว่ะ เดี๋ยวเอาอีกเอาอีกเอาอีกยังไม่จูนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมหยอดหน่อยแล้วกัน อีกอย่างหนึ่งมันอาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเพราะว่าลวดผมมันนานแล้วไงผมยังไม่ได้สั่งลวดใหม่ด้วยแหละ ผมยังไม่ได้สั่งลวดใหม่ด้วยแหละนะครับ เด็ดเหมือนเดิมนะครับ นิกนะผมให้5เต็ม5เลย กลิ่นผมให้4เต็ม5หวานผมให้4เต็ม5บอกเลยว่าเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมกับรอบที่แล้วนั่นแหละ เหมือนเดิมเลย แต่อันนี้เป็นขวดใหญ่ รอบที่แล้วมันเป็นขวดเล็กไง ขวด60 ml อันนี้เป็นขวด100 ml ไงเพราะว่าเขาจะแบบว่าไม่ทำเขาจะทำทีหน้าธันวานะครับ ผมเลยกดดักไว้ไม่ใช่หรอกนะครับ <coughs> เดี๋ยวเวลาอยากจะดูดอยากอะไรมันจะหาไม่ได้แล้วมันจะไอ้นี่เองนะครับหงุดหงิดเอง นะ อร่อยรวมๆแล้วอร่อยเหมือนเดิมนะครับ อร่อยเหมือนเดิมเลย อีกหน่อยดีกว่า อร่อยเหมือนเดิมนะครับ อร่อยเหมือนล็อตแรกเลย อร่อยเหมือนล็อตแรกเลย ทำมาได้ดีมาก เขาทำมาได้ดีมาก แล้วผมกดโดนัทไปแกลลอนหนึ่งนะ แต่ว่า อีกนานแหละโดนัทอะ <coughs> นานแต่ตัวนี้เขาทำได้ดีมาก โอเคเลย วันนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับ ไม่มี ทีมงานไม่อยู่นะครับ เอาเป็นว่าเด็ดเหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าใครดูดไม่ได้ ดูดแบบว่าไม่เคยดูดผมแนะนำให้นิก3ก่อนนะเอา3ก่อนนะ อย่าเพิ่งไปเล่น6มันแรงมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนผสมเขาเมกาของเขาแหละนะครับนะ โอเคครับ วันนี้ โอ้ยสุดยอดไม่คิดว่าจะแบบว่าเหมือนเดิมเลยนะ รสชาติเหมือนเดิมเหมือนเดิมจริงครับ ใครได้ลองก็อยากลองก็ไปหามาลองเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ <coughs> เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์ที่ผมกดในกลุ่มรุ่นพี่ผมนะครับนะโอเคครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ